สวัสดีครับพี่น้องวิถีนาทามสวัสดี เมื่อนี้เขาออกมาตกปลาเนาะ วันที่ วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่พี่น้อง เมื่อนี้เขามากันหลายคนเนาะ ช่างยง ช่างพล เบิร์ด เจี๊ยบข้างหน้าพุ่น เดี๋ยวเห็นมาวะ เดี๋ยวออกไปหาตกปลานะพี่น้อง หาตกปลากองปลาจมแล้วแต่ สภาพไม้สีไห้เนาะ บรรยากาศก็ครึ้มๆมีเมฆ ลมเอื่อยๆพี่น้อง ไปติดตามไปครับผม โดนโดนโดนพี่น้องเหยื่อจิกเหยื่อจิก ติดหางติดหาง อ่าตัวแรกเก็บไว้ก่อน
โอเค
อะไร
เออดูดู ติดต่อเดอร์แล้ววางต่อเดอร์หลุดนะ
ปล่อยปล่อยเอ็นเลยดิ ดึงไหม
ปลาไหมปลามาส่งมา
ดึงมันพันอยู่ใต้ท้องเรือเนี่ย
หาแล้วปล่อยให้พันได้ไง
ปล่อยปล่อยใส่ลงไป
ไปไหนก็ปล่อยซ้ายเดี๋ยวเขาเห็นมันนี่
จมแล้วมันดึง
ปลาดึงเข้าไปเพราะว่าเพราะเรือไม่ได้ไหลขนาดนั้น
เออไอ้สัส
ดึงเข้าไปดึงเยอะ
มีตัวเดอร์ป่ะ
ดึงดึง
ปล่อยเอ็นหน่อยปล่อยเอ็นหน่อย
โดดเลยโดดน้ำไปแก้เลย
โอ้ยครับหาย
ปล่อยปล่อยปล่อยเอ็นนี่ดิ
ตัวเดอร์ผมนี่
ลงไปแกะเลย
เอ้าหักเลยกู
ขาใหญ่ด้วย
ลงไปลงไปหน่อยเหยียบเหยียบหางเลยนะ
แล้วเหยียบหางแล้วเลย
ระวังตกน้ำนะ
น้ำแค่นี้ว่ายตามเลย
โอ้โอ้โอ้
ทำไมลอกไม่เปิดไม่เปิดนะลอกไม่ได้นะหรอ
โถ่เอ้ยมันจะติดปลาเอาไปกิน
เออ
อ่ามาแล้วมาแล้วทั้งทางนี่ ดูปลาอะไร ปลาแดงใหญ่ โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
เจี๊ยบเก็บสมอพี่ เปลี่ยนละไม่เอาลอยเอาดีกว่า เจี๊ยบ เจี๊ยบ ไอ้ผมซื้อมา จากระยองนี่
ปลาแดงปลาแดงปลาแดง
ตัวใหญ่ด้วยตัวแดงด้วย
แดงใหญ่
ขึ้นไหม เอาอย่างนั้นลอยเอาเดี๋ยวจะมีปลากงปลาเก๋าวนเข้ากองวนเข้ากองเอาแถวเนี้ย อ๋อเดี๋ยวปากใหญ่
สาก
ว่าแล้วมันกัดอะไรหายมันกัดหายไป
สากไอ้แดงไอ้แดงหาคู่กันเลยมึง
โอเค สองตัว
อืม
สองตัวใหญ่ๆพี่น้อง
หรือว่าเอ้ยหรืออยู่ก่อนวะ
ดูก่อน
อยู่ก่อนนะ
ปลาใหญ่ขนาด
ปากก็มีนี่
ตัวเท่าโอ้โห
สองตัวปลา
ขอครีมเลย
หืม
ครีม
ถ่ายกูเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ปลากิน
ได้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 มา มาแล้วครับทั้งคู่เลยฮะ นี่ฮะ
หรือเอาคันกันปะ
หาย
อ้าวหายไปตัวฮะมีต้องมี
หายอยู่วะ
ย้อนย้อนสายป่ะ
อยู่อยู่อยู่
ฮะ
สาก
ฮะ
อยู่
ใสสวยครับนี่ฮะ เกือบจะเป็นไอ้บ้องแล้วฮะนิดนึง นี่ครับได้ทั้ง ไซส์สวยครับ ใกล้ใกล้จะเป็นไอ้บ้องฮะ ติดตามต่อไปครับ
สอง สองตัวแล้วไม่จัดอ่ะ
ดีนะ
อ่ะสามคนมาแล้วพี่น้อง
ใช่ป่ะ
โอ้โหขนาดนี้ประสบการณ์สี่สิบห้าสิบปีตกเป็น
<laughs>
ดูดิทะเลเต็มคอแล้วแป๊บนึงนะ ขึ้นมาเป็นปลาแดง
นี่ช่วยเนี่ย ย้ายเนี่ย
โอ้ยแต่แดงนะใสสวยสวย
เออปลาแดงไง
เนี่ยนี่ปลาพวงฮะ มันแหนหาเหยื่อฮะ
เยอะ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 
เออ เออเออเหยื่อ
กำลังโดนกัดด้วยนะ
นี่ประแดงแม่งไปนี่โคตรเลย สุดยอดเลย
ตามกันไปตามกันไป
ประแดงแค่นี้สุด
เฮ้ยเอากูปล่อยทำไมเนี่ย
เยอะเยอะ
นี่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  โทษ
ไม่เจ็บ
พ่นเราอีกแล้วพี่น้องสร้างพ่นเราอีกแล้ว
เจอประแดงเยอะ
แดง
ปลาแดง
โถ่
ไม่โต
ปลาแดง
เท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้
ไม่น่าถ่ายให้เปลืองแบตหรอ
เจ็บใจ เจ็บใจ
หายเปลืองแบตเฉยๆนี่แหละ
ไอ้สากเนี่ยเนี่ยตัวดูไอ้สาก
เวิร์ดถ่าย เวิร์ดถ่ายเวิร์ด
เป็นทุกอย่างให้ให้พี่พวกพี่เลยเนี่ยอะ
ไม่ไอ้แดงใหญ่วะไม่ใช่ไอ้สาย
นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อ่ะนี่จะโชว์เขากล้องหน่อย
แดงสวยแล้ว
โชว์กล้องหน่อยพี่พลโชว์กล้องหน่อยเร็ว
สายนี้นี่โลสองร้อยนะ
อืมตัวสามโลสี่ตัวโลฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็มีไซส์เหมือนกันนะ
ปลาแดงโคตรอร่อย
อ้วนนี่
อร่อยไว้ใจ
เออเป็นปลาแดงย้ายเลยฮะ
ปลาเหยียบได้นี่นะ
นี่ ผมมีปลาเหยื่ออยู่ใครเอา ดินอยู่เลยตายแล้วมั้ง สาครับไอ้สาครับ กินปลาเป็นเหรอ
ปลา ครึ่งเป็นครึ่งตาย
นี่ฮะโชว์กล้องหน่อยครับ สากป๊อกจะเจอปีละครั้งนะครับ
หางขาดเลย
โอเค ครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมง สามสิบสี่ครับ ยังไม่ได้เข้าฮะ ปลาน่าจะช่วยช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวติดตามกันต่อไปฮะเนี่ยฮะพระอาทิตย์ อ่ะ ให้เขาเจ้าของช่องขายต่อ
เดี๋ยวขยับเรือขึ้นไปเล็กน้อยพี่น้อง พอดีเขาปล่อยร้อยล่ำเนาะ ร้อยล่ำตกปลากอง แล้วตามไปครับ
ครับเคียวหางหน่อยดิ ไม่งั้นโดนเบ็ด
นั่งทานั่งตกปลานี่โอ้ยคักเนาะ ได้ปลาขี่เม้นขึ้นมาสิหัวหล่อมึง
สองโอ้โห
โอ้สองตัวเลยเว้ย
เฮ้ยมันคมปากมันคมอย่ามาใกล้ฉันฉันเขียว ฉันโดนมาเยอะวันนี้
มือไม่ถึงครับ
สองตัวซ้อน
เอ้ย
มือกัน
กันเนี่ย
ติดนี่เลย
เอ๊ะวางไว้ก่อน
หมดเลย เรื่องชีวิตไม่ให้ทำอะไร
อ๋อ
นุ่มดอก
สองสองขั้นซ้อน สองขั้นซ้อนสองขั้นซ้อน โอ้ยโซ่
มึงจะกินมาทำไมโซ่
ไอ้โจ๊กไม่เอากูเอาเอง
อะไรไอโซอ๋อไอโซ
โจ๊ะ ไป
เออเออตรงนี้เจอหลุมเลยเฮ้ยเนี่ยหลุมมัน
ขอเป็นสมอเลยรอบนี้ขอเป็นสมอนะมันจะเข้าจุดแล้ว
โอ้ยเจอว่าเจอกองแล้วว่ะเอากองไอ้คนเตรียมตัวได้เลย ทำไมทำไมกองปลานี่ไม่มี
ตัวตัวอะไรจะบอกว่าตัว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 ตรงนี้มาก ผมไม่ชอบ
มาแล้วครับ
ผมไม่ชอบตรงนี้
ดึงคันโยกเลยฮะ
กะลีซี
โอ้โห เริ่มเย็นแล้วพี่เขาเริ่มมา อือหือตัวนี้
พี่ไปอยู่ไหนเมื่อกี้
กะลีซีใหญ่
พี่ไปอยู่ไหนเนี่ยเพิ่งมา
เฮ้ยคัตเตอร์ไปไหนวะ
เริ่มเย็นนะพี่เขามาแล้วครับ เนี่ย โอ้โหถ่ายต่อเนื่องฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ นี่โดนข้างๆโดนนี่ครับนี่ฮะ แม่ แม่จะได้ตกไหมครับ <laughs> เดี๋ยว มีหน้าที่ต่อถ่ายเขาครับ
มันคืออะไรครับ
เบ็ดจิกคาอยู่ในน้ำ
มันคืออะไร
มาดูฮะมาดูกันฮะ แม่
ไอ้สัส
สาฮะนี่มาครับ น้ำเย็นฮะ
ออกมาแล้ว
แม่ นี่ดูดูดู
เช็คชื่อ
ตัวไม่ตัวไม่เล็กครับตัวเกือบขวดเลย
ไอ้นั่นไปไหนไอ้
อ่ะติดตามกันต่อไปฮะยังมีเวลาอีกเยอะครับ
โอ้ไหลวิวพอดีเลยเว้ยทั้งคน อ่าขึ้นมา
ใจเย็นมาก
โอ้ยแดงใหญ่เหรอ
แดงใหญ่
โอ้ปลาแดง
แดงใหญ่
โอ้ย
เฮ้ยแดงใหญ่
โอ้ย ตาแดงกินแล้ว
เฮ้ยใหญ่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 
ปลาแดงปลาแดงจะใส่ไง
อันนี้ไม่ได้มา
ใส่สวยใส่สวย
ไม่ได้มาบ่อยฮะ สามนาทีย้ายครับ
ใส่สวยใส่สวย
ร้อนแล้วหลุดเร็วเริ่มน้ำเริ่มไหลแล้วมั้ง
จะย้ายไปไหนหรอ อันนี้นะเล่นตาแดงครับ
ลมมาแล้วพี่น้อง
เก็บลมวิ่ง ให้เร็วหน่อย
ต้องไปปลดข้างบนอ่ะ
พี่เหอะเดี๋ยวปวดให้เก็บลม ลมมานะ
ลมมาแล้วพี่น้อง
หนีก่อนนะ
เดี๋ยวต้องเขาฟังแล้ว พายุ
ดีๆเด้อ อีกหน่อยมันจะมากับคลื่นนะเดินดีๆเด้อ
ลมแห้งลมแห้ง เดี๋ยวไปพอกันจะฟังครับผม
ยังตัวใหญ่ๆที่
ไอ้สากมาเลี้ยงไงมีพี่มีกระสอบมาเลี้ยงถ่าย
โอ้ยเหี้ยแม่ง
นี่ครับเขามาห
รูปไหมล่ะ
แกงอะนะ
อดบ้านปลาก็สิประมาณนี้เนาะ
เจ๊เจ๊แกงไอ้ไอ้ไอ้ตัวเล็กๆไอ้ยาวๆ
ฝาฝา
นี่เครื่องถัง
แกงอะนะ
ส่วนใหญ่เป็นปลาสากแล้วพี่น้อง เป็นปลาสากสากปัก
เฮ้ยตัวอาจารย์ใส่ด้วยเออ
แล้วก็ ปลาแดง เมนูเหรอพี่น้อง ปลาแดงย่าง ปลาสีขนปลาแดง
นี่ปลาแดง
ใส่ใหญ่ๆ
ปลาแดงใส่ได้เลยครับปั๊บ
ใส่ใหญ่ๆงามๆย่างบ่ต้องใส่หยังใส่แต่ไฟ
อืม นี่เก๋ายัง
เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปไปเที่ยงที่นี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม สวัสดีครับ
แล้วตัวใหญ่เนี่ย